ครับ ผมสุรเชษฐ์ วงศ์ศิลป์ เอเวอเรสต์หนองบัวแดงครับ มื้อนี้มาหาแม่อยู่ค่ายหลวงครับ บ้านโนน
บ้านหนองสนวน
บ้านหนองสนวน ค่ายหลวงครับ มาเบิ่งแม่ แม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า
เป็นไงครับแม่ ยาง
ก็ออกดีเด้ ใส่ปุ๋ยอันนี้มานำเนี่ย เปอร์เซ็นต์ยางก็ดี แต่ที่นี่อัน เนี่ยแป้งมันน่ะ มันสิบ่ค่อยมีน้ำเลี้ยงปานใด เนี่ย ครับ แป้งมันละเอียดดีนะ
อันนี้จักมีดครับแม่เนี่ย
มีดเดียว
มีดเดียวครับ พี่น้อง โอ้ ไงมีดเดียว อันนี้เอาความเป็นจริงไหมแม่เนาะ
จ้า
ก็โอเคเนาะครับ
จ้า เขาบ่ทันได้ใส่น้ำ เขาใส่แต่เม็ด
เปอร์เซ็นต์ยางก็ดี
จ้า
ก่อนนี่แม่ได้ใส่ในสวนนี่ได้ใส่แล้วได้น้ำหนักหลายปานใด ได้ถุง
ได้ เอามื้อวานได้ แต่เก่าเนี่ยเก็บได้เข่งนะ มันสิได้ 7 เข่งพอดี
ได้ 7 เข่ง
อันนี้ได้ใส่ถุงปุ๋ยอีกประมาณ 6 ถุงปุ๋ย
ได้ 7 เข่ง
จ้า
ได้ใส่ถุงปุ๋ยอีก
เพิ่ม
จ้า
มาเพิ่มมาหลายไหมครับ
เพิ่มมาเป็น 100 100 กว่า ตะกี้มันสิได้แค่ 400
ไปนั่นเองนะ
มันเพิ่มมาอีกได้ประมาณ 150 กิโล
ยังไหลอยู่เลยครับพี่น้อง ย่อยยังย่อยอยู่
มีดเดียวค่ะ มีดเดียว
ปีแรกป่ะครับแม่มาใส่นี่ครับ
ปีแรกถึงใส่
ครับ
ถึงใส่วังประมาณเดือนกลางเดือนตุลานี่ล่ะ
ตุลา พฤศจิกา ประมาณเดือนกว่านะครับ
ก็ถือว่าพอใจเนาะค่ะแม่ จ้ะ ปุ๋ยเอเวอเรสต์ค่ะ
เป็นปีที่สองก็ ปีที่สองคันดีก็สิสั่งไปเรื่อย
ๆ ค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้แม่ก็จองแล้ว จองตอนนี้รับของเดือนมีนาคมไว้แล้วอะค่ะ
จ้ะ
ไว้แต่ใส่ปีหน้า
จ้ะ
ค่ะ ลูกค้าใดสนใจเด้อค่ะ อยากจองปุ๋ยเอเวอเรสต์ อยากซื้อปุ๋ยเอเวอเรสต์ค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ 0892833147 ค่ะ สาขาอำเภอหนองบัวแดงค่ะ ส่งถึงที่เลยค่ะ
นั่นขอบคุณครับแม่ครับ โอกาสหน้าฝากเลยครับ ปีหน้าครับ
จ้ะ
ครับ ครับ